หล่อเท่ smart และอบอุ่นอบอุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฝ้ายพามาพบกับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport จี ที Premium สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะอ่าบอกเลยค่ะว่าด้านหน้าตกแต่งมาได้สปอร์ตและหรูหรามากดูกันชนและไฟเลี้ยวของเขานะคะ ส่วนด้านข้างก็เป็นไฟเลี้ยวคู่หน้า พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงกระจกมองข้างนะคะ บอกเลยว่าเขามาได้แบบหล่อเฉียบมาก และพร้อมล้อยางขอบขอบ สิบแปด กันเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนด้านท้ายมีส่วนด้านท้ายนะคะ ตกแต่งมาได้สวยงามสปอร์ตแบบดูดีดูดีมากเลยค่ะ พร้อมกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ ตกแต่งมาได้แบบสปอร์ตสปอร์ตอ่ะบอกเลยว่าหรูหราหมาเห่าเลยทีเดียวค่ะอ่า ส่วนภายในนะคะทำเบาะมาได้แบบแนวสปอร์ตเป็นเบาะหนัง พร้อมระบบต่างๆ แบบลูกเล่นเยอะแยะมากมาย แบบว่าอบอุ่นอะบอกเลยว่าเป็นอบอุ่นทรงสปอร์ตพร้อม จอตรงกลางที่มีหูฟังส่วนตัวนะคะ คันนี้ราคาน้องฝ้ายเปิดมาที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติดีฟรีดาวน์ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ นี่ค่ะ น้องฝ้ายทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่าง และนี่คือเบอร์ของพนักงานและฝ่ายขายนะคะ ใครต้องการสอบถามรายละเอียดเอกสารที่มารายได้น้องฝ้ายจะฝากฝ้ายจะฝากลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง และที่สำคัญคือ เบอร์น้องฝ้ายย้ำนะคะ เบอร์น้องฝ้ายรีบโทรหากันมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ